สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในการสร้างไปเรื่อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสร้างบ้านที่อยู่บนต้นเห็ดกันนี่ค่ะทุกคนซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านเห็ดแล้วกันนะคะก็จะเป็นบ้านเห็ดที่แบบว่าบุ๋มได้ทำการออกแบบมาสักนิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีการมาปรับแต่งหน้างานเพราะว่ารายการนี้ก็คือรายการสร้างไปเรื่อยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยบุ๋มจะเลือกเป็นต้นเห็ดสีน้ำตาลนะคะที่มีความสูงที่สุดในป่านะคือแบบต้นไหนก็ได้ตามใจชอบของเรานะคะทุกคนแล้วก็วางบันไดขึ้นไปเลยนี่จริงๆวางต้นเล็กก็ได้นะแต่ว่าบุ๋มว่าต้นใหญ่มันจะมีพื้นที่เยอะกว่าจากนั้นนะคะก็ใช้จากนั้นเราก็จะวางสแลบไม้โอ๊กดำนะคะออกมาในลักษณะนี้อ่ะวางมาก่อนเดี๋ยวบุ๋มจะให้ดูโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็เลี้ยวนิดนึง วางออกมาให้มันได้2ชั้นนะคะแล้วก็มุมหยักๆแบบนี้นะโอเคชึบแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะคือถึงแม้ว่าบ้านเราจะเป็นบ้านเห็ดแต่มันก็ต้องมีพื้นที่กันสักหน่อยโอเค ตรงไหนวางไม่พอดีก็ต้องพยายามทำให้มันพอดีนะจริงๆมันไม่ใช่รายการสอนสร้างไงแต่ว่าอันนี้ก็พอจะเป็นแนวทางในการสร้างบ้านให้ทุกคนได้นะคะนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะทุกคนจากนั้นก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กดำนะคะเพราะว่าจะหาง่ายในป่าย่านนี้นั่นเองแล้วก็วางตรงนี้ขึ้นไป1 2 3อุ้ยแป๊บหนึ่งนะมันบั๊กค่ะทุกคนมาแล้ว1 2 3วางตรงมุมนี้นะคือต้นเห็ดแต่ละต้นมันก็จะมีความแบบว่ากว้างพอๆกันซึ่งบุ๋มคิดว่าทุกคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วโอเคประมาณนี้จากนั้นก็วางเป็นบล็อกไม้โอ๊กนะคะ1 2 3 1 2 3แล้วก็เชื่อมแล้วก็ฝั่งนี้วางตรงนี้1 2 3 1 2 3จริงๆถ้าวางเป็นบันไดมันอาจจะดูดีกว่าก็ได้นะเดี๋ยวต้องลองวางดูว่าจะโอเคหรือเปล่าคือขออภัยด้วยที่คลิปนี้อาจจะไม่มี replay mod ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่ามันยังลงไม่ได้นะคะสำหรับเวอร์ชัน 1.19 นะคือแบบนี้แล้วก็วาง ตรงนี้ก็เปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะโอ้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะเราจะวางเป็นต้นเห็ดนะคะในลักษณะนี้นี่แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เป็น bone meal ไปซึ่งถ้าเป็นโลกเอาชีวิตรอดก็ <laughs> อาจจะต้องลำบากในการไปหาบล็อกอันนี้มาสักหน่อยนะคะเพราะโซ่เนี่ยแต่นี่เราเล่นแบบครีเอทีฟไงมันก็เลยจะง่ายหน่อยนะคะนี่วางขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะแต่ถ้าใครเล่นแบบโหมดครีเอทีฟเนี่ยก็จะไม่ยุ่งยากในการทำขั้นตอนนี้นะคะเพราะว่าวางแค่บล็อกเอาก็ได้โอเคได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ทำหลังคากันค่ะก็คือเราก็จะเริ่มจาก ประมาณตรงนี้อ่ะโอเควางขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ฟึบเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยไปจัดการทีหลังตอนนี้ก็จะวางแบบนี้ไปก่อนปึ๊บแล้วก็วางขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ชึบเฮ้ยมันต้องอยู่ตรงนี้ ก็คือวางแบบไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเฉยๆนะคะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวเราค่อย ไปดูกันทีหลังว่ามันต้องแก้ยังไงนะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วบุ๋มมองว่ามันวางแบบนี้ได้เลยไหม มันดูแปลกๆไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อข้างในตรงนี้จริงๆมันต้องเป็นอีกสีหนึ่งนะคะนี่เราจะวางให้มันเป็นสีแบบนี้นะคะเพื่อความแตกต่างนั่นเองนะ ใครที่ไม่ชอบสีแตกต่างก็ไม่เป็นไรแต่เราคิดว่า ความแตกต่างมันทำให้เกิดความสวยงามได้นี่แบบนี้นะคะก็วางแทนกันไปเลยอุ้ยทำไมตรงนี้ถึงเป็นแบบนี้ปึ๊บ จริงๆเหตุผลที่วางให้มันต่างกันก็คือมันจะได้แบบมีความหน้าตามันจะได้แบบชัดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคประมาณนี้ซึ่งถ้าไม่เอาอันนี้ก็วางอันนี้ก็ได้นะนี่แบบนี้ก็ได้นะ คือมันแล้วแต่เรานี่ค่ะทุกคนคือแบบถ้าเราเล่นโหมดครีเอทีฟก็ทุบวางไปแต่ละมุมไปเลยก็ได้ ส่วนบุ๋มเล่นโหมดครีเอทีฟแหละแต่แบบอยากให้คนที่เล่นโหมดเอาชีวิตรอดเนี่ยดูแล้วก็ทำตามไปได้ด้วยซึ่งใครไม่มีบล็อกแบบนี้นะคะก็ใช้เป็นพวกบล็อกขนแกะสีขาวสีแดงก็ว่ากันไปก็ได้เหมือนกันนะนี่ก็จะได้หลังคาแบบเห็ดของเรามาแล้วซึ่งเดี๋ยวก่อนนะอ่ะลองวางขึ้นอีกสักระดับสิเฮ้ยมันดูดีกว่านี่ค่ะทุกคนอันนี้คือมาแก้หน้างานจริงๆนี่ค่ะ เห็นไหมว่ามันดูดีกว่าจริงๆถามว่าข้างหน้ามันแปลกไหมก็ต้องวางออกมาอีกชั้นหนึ่งนั่นแหละค่ะถึงจะพอดีนี่เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ อ่ะนี่อันนี้ก็ทำเป็นเหลี่ยมแบบนี้หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้ามันไม่มีสีขาวตรงนี้มันจะดูแปลกๆอะไรพอทุกคนลองวางดูมันจะเห็นความแตกต่างจริงๆนะคะคือแบบเวลาเราทำบ้านอะเราต้องพยายามลองทำนี่ค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ลองเราก็จะแบบเอ๊ะแบบนี้ละสวยแล้วอะไรเงี้ย มันไม่สุดนะคะมันต้องแบบต้องได้มากกว่านั้นเชื่อเราเนี่ย ก็ค่อยๆแก้ไปหรือใครชอบแบบเมื่อกี้ก็ไม่ต้องแก้แล้วก็ได้นะคะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันไปได้อีกอะไรอย่างนี้ ถามว่ามั่วก็มั่วค่ะตอนนี้ <laughs> นี่จะเป็นหลังคาแบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นหลังคาที่แบบใครก็ทำตามยากนะ <laughs> เพราะว่าเป็นหลังคาตามใจตัวเองแล้วก็ต่อไปเราขอใช้บล็อกหญ้านะคะต้องลงไปเอากันนิดนึงอ่ะวางไปตามมุมแบบนี้นะคะอันนี้จะวางหรือไม่วางก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะแล้วก็ใช้แท็บโดเอาออกมาวางตรงนี้ไม่ต้องวางดีกว่าวางแค่นี้ก็พอปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้ อุ้ยอันไหนเนี่ยอันนี้ใช่ปะส่วนอีกอันก็อาจจะเป็นบันไดกับหัวไว้แบบนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะใส่รั้วนะคะเอาไว้ได้ไหมอุ้ยได้ นี่ก็ค้ำขึ้นไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ถามว่าใส่อะไรก็ใส่พวกดอกไม้หรือว่ากระถางดอกไม้ก็ได้นะคะซึ่งจะใส่เป็นอันนี้ไปเลยจบๆนะคะ <laughs> แบบนี้มันก็สวยเหมือนกันน่ะนี่เห็นไหมดูดีนะว่าไปบางคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่ความชอบต่อไปนะคะแล้วก็จะวางรั้วกันสักหน่อยซึ่งตอนแรกบุ๋มจะวางให้มันจะไม่วางรั้วหรอกหรือว่าไม่วางรั้วดีไม่วางรั้วมันดูแปลกๆไหมอะวางพอเป็นพิธีแล้วกัน หรือว่าจะวางเป็นแบบคือจริงๆไม่ได้อยากวางรั้วขนาดนั้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่เราคงไม่เดินตกไปหรอกแต่ถ้ากลัวตกก็ อาจจะมีอะไรพอช่วยกันได้อยู่ แบบนี้เดินได้ปะโอเคยังเดินได้อยู่แต่ถ้าเป็นมุมล่ะแล้วก็เดินไปแบบนี้เลยนี่ <laughs> แบบนี้เป็นเลยเท่ดีออกปักข้างล่างไปจบนะคะเรียบร้อยแล้วก็สามารถเดินอ้อมบ้านได้ด้วย ก็คือเป็นระเบียงไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อย ตรงนี้ก็วางขึ้นมาแล้วก็ทุบตรงกลางออกไปเลยนะคะปึ๊บ โอเคไปตรงนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนด้วยแล้วกันนะ <laughs> อยากให้มันเป็นบล็อกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ทุบไปได้ก็ทุบนะ คือมันจะทำให้บ้านเราดูกว้างขึ้น ซึ่งข้างบนเนี่ยบุ๋มจะทำเป็นห้องนอนเลยนะคะ คือไม่ได้มีเงื่อนไขอย่างอื่นเลย แล้วก็ถามว่าพวกห้องคราฟของต่างๆอยู่ตรงไหน เราจะทำอีกที่หนึ่งนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเลือกต้นไอ้นี่สูงๆมานะคะ นั่นก็เพราะว่าบุ๋มเตรียมไว้แล้วยังไงล่ะ2 3อย่าเพิ่งนะ เราทำในลักษณะนี้ดีกว่า อ่ะแบบนี้แล้วกัน อุ้ยนะ ขอขยับไปอีกนิดนึงนะคะ คือมันติดตรงนี้เกินไป ตรงนี้เราก็จะแบบเดินได้อะไรได้อย่างเงี้ย แบบนี้ นี่ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ มันจะสูงขึ้นไปหน่อย ถามว่าเพื่ออะไร ไม่รู้ <laughs> เพื่อความชอบ จริงๆ ข้างล่างไม่ต้องก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะวางขนาดเป็นแต่ละด้านกว้าง3นะคะ เป็นมุมอ่ะ1 2 3 แล้วก็1 2 3อย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ จะเป็นแบบนี้ เป็นขั้นๆขึ้นไปอ่ะ เธอเข้าใจปะมันจะแบบเฮ้ย มีความ special นะใดๆ ถามหน่อยทำไม creeper มาเล่นแถวนี้เนี่ย สงสัยจะต้องทำรั้วกั้น creeper ไว้ซะแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ โอเค ถึงตรงนี้ก็เดินขึ้นมาอีกหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาเลยสิ แล้วเราก็ทำเป็นชั้นนะคะ ที่เอาไว้สำหรับ craft ของ นี่ เราจะทำเป็นห้องข้างล่างโอ้โห ตอนนี้บุ๋มรู้สึกว่ามั่วมากเลย ตอนที่ออกแบบไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เป็นอีก pattern หนึ่งด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเปลี่ยนใจไปเรื่อยนะคะ มันก็ต้องทำให้เข้ากับสถานการณ์หน้างาน ตอนนี้ได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้ขอแบบหยักๆให้เต็มที่ไปเลยแล้วกันอะมาลูก ไหนๆก็ไหนๆละ โอเค เราสามารถทำชั้นได้อีกชั้นหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ใช่ไหมบุ๋มสามารถปลูกข้าวได้อีกชั้นหนึ่ง ทำให้มันเหมือนกันกับข้างล่างนะคะ ความมั่ว <laughs> อยากสร้างอะไรก็สร้างตอนนี้คนดูงงไปหมดนะคะ นี่โอเคเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกัน จากนั้นก็วางน้ำตรงกลางเพื่อความจึ้งปึ๊บ อ่ะ อย่าลืมเจาะรูให้มันตรงกันนะคะ นี่ความเท่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไปก็วางตรงนี้แบบนี้ปึ๊บ เป็นบ้านที่งงนะ <laughs> งงตัวเองนี่แหละ โอเค ตรงนี้จะเป็นแบบนี้หน่อย ก็เดินมาแบบไอ้นี่ได้ปกติต่อไปบุ๋มจะทำให้บ้านเรามันดูแข็งแรงมากขึ้นโดยการทำแบบนี้นะคะ ถามว่าเกี่ยวไหมอ่ะบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะคะ ความชอบตัวเองล้วนๆเลย นี่ เป็นแบบเฮ้ยเสาค้ำยันอะไรอย่างเงี้ยยังไม่พอมีค้ำตรงนี้ต่อด้วยไม่ได้บอกเลย นี่ <laughs> มีค้ำข้างบนข้างล่างให้ตรงนี้ก็แต่งเข้าไปเพื่อความเท่เท่านั้นนะคะทุกคนไม่มีอะไรมากหรือเราแบบไม่อยากให้สัตว์หรือว่าอะไรเข้ามาในนี่เราก็สามารถตีรั้วไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ ถ้าใครแบบมีไม้เหลือๆละอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเลย มันก็จะเป็นรั้วลอยๆหน่อย เท่ดีบุ๋มมา นี่ โอ้โหเกินปุยมุ้ย ส่วนตรงนี้ไม่น่าจะมีสัตว์อะไรมาหรอกเนาะมันไม่น่ามีอะเอาจริงๆแล้วก็มุมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยโอเคเราก็จะเริ่มจากวางอันนี้ไป3อันแล้วก็จะมีโต๊ะครับอุ้ยไม่พอเลยพื้นที่แค่เนี้ยหรือว่าทำไงดีนะบุ๋มว่าเราต้องไปเบียดเบียน <laughs> ตรงนี้สักหน่อยว่าจะไม่ทุบแล้วนะว่าจะเหลือไว้ให้น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยกินมุมมาเลยลูกไม่เป็นไรนี่มันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วมันก็จะวางแบบนี้ไปเลย4ดาวไปเลยนะคะจากนั้นก็ วางอันนี้ แล้วก็อะไรดีอันนี้แล้วก็อันนี้โอเค ส่วนมุมนี้ เดี๋ยวนะ วางให้มันสุดๆไปเลยก็ได้นะเอาจริงๆบางทีอะถามว่าทำไมต้องวางโค้งขึ้น บุ๋มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที <laughs> โอเคเป็นแบบนี้นะคะต่อไปมุมนี้เราจะทำเป็นแอนวิลแล้วกันนะโป้งเข้าไปแล้วก็จะมีที่ปรุงยา แล้วก็มีพวก โต๊ะ enchant ด้วยนะคะคือใส่หมดจัดเต็มตรงนี้เลยอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะ loom อ่ะใส่ loom ไปด้วยละกันโอเค นี่แล้วก็เสริมด้วยโอ้เดี๋ยวพึ่งนะแล้วก็จะปักบาเรลไปรอบๆนะคะทุกคนออกมาอีกสักชั้นหนึ่งวางบาเรลจุกๆไปเลย <laughs> เก็บของแบบเก็บให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ไปเลยส่วนข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมบุ๋มว่านอกจากบาเรลแล้วเอาจริงๆมันก็วางพวกกล่องได้นะถ้ามีวางอันนี้ก็วางกล่องใช่ไหมกล่องก็วางได้ นี่แล้วแต่คนชอบถามว่าบ้านของเรามีความปลอดภัยไหม ก็อาจจะไม่นะคะมันก็จะมีแต่ความชอบส่วนบุคคลล้วนๆตรงนี้บุ๋มว่าเราจะมีการ ปิดสักหน่อยแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องปิดดีกว่านี้นะคะแต่ว่านี่คือบุ๋มสมมุติว่าเราเล่นคนเดียวไงเพราะว่าถ้าเล่นกับเพื่อนก็ต้อง <laughs> ทำบ้านดีๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนแบบมาโม้ใส่หน้าเราได้ปึ๊บ โอเคบุ๋มว่าแค่นี้มันก็ดูดีแล้วนะคะ จริง ดูดีแหละ สำหรับเรา ตรงนี้ก็ค่อยล้อมาอีกที <laughs> กันพวกซอมบี้มาเดินเล่นนะคะตอนนี้บุ๋มลองสร้างดูในเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งที่เอาไว้แบบฝึกสร้างอะไรเงี้ยไม่ได้สร้างแบบนี้นะเราจะสร้างเป็นอีกแบบหนึ่งเลยที่แบบมันจะเป็นห้อยๆลงมาแต่มารอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกสร้างแบบนี้แล้วสวยกว่าเยอะเลย ข้างล่างนี่คือแทบจะมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวต่อไป เราก็ขึ้นมาตกแต่งข้างบนกันต่อซึ่งข้างบนไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็จะทำเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราเลือกของตกแต่งมาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเราวางเตียงกันก่อนเลยขั้นแรกอะ คือขึ้นมาปุ๊บเจอเตียงอย่างนี้เหรอเจอตรงนี้ดีกว่า ชอบแบบนอนข้างๆตอนแรกบุ๋มว่าจะทำเป็นเตียงข้างบนด้วยนะแต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า เอาไว้แบบนี้ดูดีกว่าเยอะ โอเค ต่อไปวางอะไรได้ตรงนี้ กระถางดอกไม้ แล้วก็มีดอกไม้สักดอกนึงเอาไว้แบบดูให้สดชื่นตอนตื่นนอน ข้างๆเราก็มันไม่มีอะไรจะให้วางเลยนะคะตอนนี้ คือแบบแทบจะเป็นห้องนอนเฉยๆเลยก็ได้ เพราะว่าของทุกอย่างข้างล่างก็มีแล้ว หรือเราอาจจะอยากเก็บพวกของสำคัญนะคะ พวกที่แบบกลัวโดนขโมยอะไรเงี้ย ก็เอาขึ้นมาเก็บไว้ข้างบนจะดีที่สุดนะ แล้วก็ใส่กระจกให้เรียบร้อย โอเค ในตรงนี้บุ๋มจะไม่ทำอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะ นี่ก็เป็นเตียงนอน ของเราจบปิ้ง <laughs> เว้ยนี่ทางขึ้นลง ใส่เป็นอันนี้แล้วกันประตูไม้โอ๊กจะได้แบบมองเห็นด้วยว่าทางขึ้นลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันดูว่างไปนิดนึงนะคะ ไม่เอาแฮะ เดี๋ยววางเป็น ห้างร้านมาดีกว่า ห้างร้านนะคะ เอามา แบบนี้แล้วก็ทำเป็นเก้าอี้นะคะ เอาเป็นแบบโต๊ะทำงานนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เผื่อแบบว่า มีอะไรให้ต้องทำ อุ๊ย ไม่ได้เลย บุ๋มต้องทำแนวนี้นะคะ โอเค แบบนี้แทน คือมันวางเก้าอี้แล้วมันหันก็มาหากันเนอะ งั้นก็ต้องเปลี่ยนเก้าอี้เป็นแบบใหม่ อ่ะ นี่เก้าอี้ของเรา <laughs> ต่อไปก็วางเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กนะคะ เหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็อย่าลืมรูปภาพ ปึ๊บ วางรูปเดียว จบ แล้วก็ใส่รูปที่เหลือให้น่ารักนะคะ อ๋อ ใส่ไฟแถวๆนี้ด้วยก็ดี โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับภายในบ้านก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ เดี๋ยวเราขอลองวางกระถางดอกไม้แบบนึงดูนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ โอ้ มันก็ดูเท่ดีนะ โอเค เอาแบบนี้เลยละกันนะคะ ลงข้างล่างกันดีกว่า นี่ เสร็จหมดแหละ อ๋อ ต่อไปบุ๋มต้อง มาปักไฟนิดหน่อยนะคะ ให้มันสว่างสวยรอบๆนี่ ตามปักให้หมดเลย ปึ๊บ ตามมุมนะคะ ตามมุมตามอะไร โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาอะไรมาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขอ วาร์ปไปตอนที่เราปลูกเสร็จเลยแล้วกันนะ 3 2 1 ปิ้ง นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปลูกผักปลูกอะไรของเรานะคะ ก็ชั้นแรกบุ๋มปลูกเป็นมันฝรั่งกับข้าว ส่วนชั้นที่2นะคะ เราปลูกเป็นพวกแครอท แล้วก็จะมีฟักทองกับแตงโมนั่นเองนะคะ นี่เลยก็จะมีประมาณนี้สำหรับบ้านของเรานะคะ ทุกคนเป็นยังไง เดี๋ยวบุ๋มว่าบุ๋มขอแก้ตรงนี้เพิ่มสักหน่อยนี่ค่ะทุกคน ขอแบบวางอันนี้ให้มันไปทั้งหมดเลยแล้วกันไหนๆมันก็ได้วางแล้ว <laughs> คือพอมันไม่วางฝั่งในฝั่งหนึ่งมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ขอวางให้มันเรียบร้อยเลยแล้วกันนะ โอเคนี่ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวปักไฟให้ทั่วเลย โอเคนี่ค่ะทุกคนบ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่แบบมีทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> ชั้นบนเป็นห้องนอน ชั้นล่างเป็นแบบเป็นฟาร์มข้าวฟาร์มผักต่างๆนะคะ แล้วก็มีที่คราฟต่างๆอยู่ครบเซตตรงนี้เลย โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้